สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับเฟมศัลยกรรมอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ตอนนี้คอลลาเจนตัวนี้มีมาแล้วนะคะ พี่เฟมไปเอามาแล้วนะคะ ก็คือใครพร้อมที่จะสั่งสั่งได้ แล้วทุกคนรู้สรรพคุณหรือยังคะว่า ใครที่ผ่าตัดแปลงเพศทำนมทำจมูกทำตาทำปากนะคะ ตัวนี้จะทำให้แผลไม่ช้ำไม่บวมแล้วก็หายไวนะคะสำหรับคนที่คีลอยด์เป็นคีลอยด์ไวเป็นคีลอยด์ไวแล้วคีลอยด์ที่แบบว่าเห็นได้ชัดก็คือสามารถทานตัวนี้ได้เลยนะคะ ควบคู่ไปสำหรับการผ่าตัดเลย พอผ่าตัดเสร็จก็ทานตัวนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้หลังจากทานตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ผิวพรรณเราก็จะเหมือนกับว่าเราเสียเลือดเสียอะไรไปนะคะ ก็ตามด้วยตัวนี้เลยมันก็จะทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนะคะ เป็นตัวที่เป็นคอลลาเจนสกัดจากปลานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เพื่อช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้เต่งตึง พร้อมเพิ่มความกระจ่างใสเหมาะกับผู้ที่ต้องการความฟื้นฟูผิวให้อ่อนเยาว์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สินค้ามามากน้อยแค่ไหนมาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถใครจะสั่งก็รีบได้เลยนะคะ ตัวนี้คือสพื้นฟื้นฟูผิวนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่านี่ไงคะคอลลาเจนตัวนี้เห็นไหมคะ พี่เฟรมเปลมาแล้วค่ะ เป็นลังเลยนะคะ เป็นลังเลยค่ะ ขอ present เลย เพราะฉะนั้นช้าหมดอดได้กินนะคะ ใครที่ผิวพรรณแบบว่า ใครที่ผ่าตัดมาใครทำจมูกทำปากทำตาทำนมแปลงเพศ พี่เฟรมจะควบคู่เอาให้เลยนะคะ เพราะไม่อยากให้เด็กแบบพี่เฟรมทำไมมันบวม พี่เฟรมทำไมมันช้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้ยินนะคะ ตอนนี้พี่เฟรมเอาสีฟ้าเกี่ยวกับพวกผ่าตัดมา 20 ขวดนะคะ แล้วก็สีแดง 20 ขวด ใครที่อยากจะได้บอกพี่เฟรมเลย ใครที่อยากจะผ่าตัด สมมตินัดพี่เฟรมผ่าตัดทำจมูกทำตาทำปากทำนมทำจิ๋มให้พี่เฟรมถือไปให้เลย 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวด ก็ได้นะคะ ขวดหนึ่ง495 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรับประกันคุณภาพได้ แล้วใครที่กลัวในการทำศัลยกรรมไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าไม่มีใครกระเทยอ่ะไม่ค่อยตายเพราะศัลยกรรมหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นสู้นะคะ พวกเราเพราะเราอยากเป็นชะนีเราก็ต้องสู้ต้องทำศัลยกรรมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สนใจอะไรโทรถามพี่เฟรมได้ที่ 0877049696 นะคะ Facebook เฟรมราชินีศัลยกรรมค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ